ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้านอุดมยนต์มอเตอร์ ขอนำเสนอรถขุด สาม ตัน ฮิตาชิรุ่น อี เอ็กซ์ สามสิบ สอง มาพร้อมกับตู้เก๋ง สามารถติดแอร์ได้นะครับ รถขุด HITACHI อี เอ็กซ์ สามสิบ สอง รุ่นนี้ใช้เครื่องคูโบต้า สี่ สูบรุ่น วี หนึ่งห้าศูนย์ห้า ระบบปั๊มนิ้ว control น้ำมัน ปั๊มนิ้วของนาชิอะไหล่หาง่ายอีกเช่นเดิมนะครับ ตัวเดิน สี่ สายมีกระต่ายเดินไว สามารถเดินทั้งเต่าก็ได้กระต่ายก็ได้นะครับ บุ้งกีสวยนะครับ ตัวนี้ผ่านหน้าดินก็ใบเต็มเป็นแท็กเหล็กของใหม่นะครับ นี่ครับลายคลิปก็ทำการกดตัวลอยเช่นเดิมนะครับ กดตัวลอยเดินหน้าถอยหลัง สามารถที่จะกดตัวลอยทั้งซ้ายทั้งขวาได้นะครับ ทำงานว่องไวดีนะครับ ร้านเราขายรับประกันนะครับ เครื่องยนต์ ปั๊มไฮดรอลิก ตัวเดินในระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับ ใครสนใจก็มาลองได้นะครับ HITACHI อี เอ็กซ์ สามสิบ สอง ร้านอุดมยนต์มอเตอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า สาม สี่ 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 ขอบคุณมากๆครับ